อันนี้ก็ถามเรื่องวจีสังขาร นะเป็นเรื่องของอธิบายว่าเป็นวิตกวิจาร ไม่เป็นไรหรอกอันนี้ รายละเอียดมัน เราไม่ต้องสนใจตรงนั้นก็ได้ เวลาที่เรามีการตรึกตรองคิดว่าเราจะพูดอะไรก่อนเราจะพูดออกไป นะ กรณีนี้ถือว่าเป็นวิตกวิจารอยู่ ใน วจีสังขารหรือไม่นะ ก็คือวิตกเนี่ยมันจะมีกลุ่มกุศลกับอกุศลเนี่ยพระองค์ก็ให้แบ่งเป็นสองกลุ่มง่ายๆวาจาเนี่ยคือออกจากปากหลุดจากปากเราเนี่ยวาจา ถ้ามันยังพูดอยู่ในใจเนี่ยวจีนะ วจีสังขารเนี่ย การปรุงแต่งทางวาจายังอยู่ในใจอยู่ ลองตั้งใจเองว่า1 ชั่วโมงจะไม่พูด เดี๋ยวมันอยากจะพูดกับคนโน้นคนนี้นะ เนี่ยความอยากที่อยู่ในใจเนี่ย จะไปพูดเนี่ย วจีสังขารละปรุงละปรุงอยู่ในใจ อันนี้ หลุดออกมาปุ๊บเนี่ยวาจา นะ แล้วเราจะเริ่มแยกได้ว่าความคิดบางอย่างเนี่ยทำให้เราอยากจะพูดความคิดบางอย่างทำให้เราอยากจะ ขยับกาย ไม่ได้อยากพูดแต่อยากขยับกายเช่นอยากเดินอยากลุกอยากไปนั่งอยากไปนอนอย่างเงี้ยนะ มันจะแบ่งเนี่ยกายสังขารวจีสังขาร มโนสังขารก็ปรุงไป แต่ไม่ได้คิดจะพูดไม่ได้คิดจะไป ขยับกายอะไรก็ปรุงไปคิดไปเรื่อยๆนะ ลองสังเกตแต่จริงๆไม่ต้องไปลงรายละเอียดตรงนี้ก็ได้ คิดมาปุ๊บเนี่ยเป็นภพแล้ว คิดมาปั๊บเป็นภพแล้วพอเวลาเรารู้มรรควิธีที่ละเอียดเนี่ย มรรควิธีหยาบๆก็จะเป็นเรื่องเหมือนชั้นประถมไปแล้วอะนะ เราเรียนเลขคูณแล้วอะนะ2 4 8 2บวกกัน4ครั้งได้8เราก็ไม่มานั่งเอา2บวกกัน4ครั้งแล้ว นะ เราก็ข้ามไปเลย อย่างนั้นน่ะ ถ้าไปย้อนไปเรื่องนี้มันก็เหมือนไปนั่งเรียนเลขบวกกันบวกกันไป10ครั้ง20ครั้งไปอีกนะ พอเจอละนันทิแล้วเนี่ยก็ จบแล้วทุกอย่างเนี่ยง่ายมากเลย มันปรุงมาปั๊บเนี่ยเป็นภพแล้วเป็นภพแล้วก็โยนทิ้งเลย นะ ถามว่าโยนทิ้งแล้วมันกลับมาอีกไม่เป็นไร มันกลับมาแน่นอน นะแต่เราได้อะไร ได้นิสัยในการทิ้งภพ นิสัยในการทิ้งภพเป็นสังโยชน์เบื้องสูง ซึ่งเราจะไม่ค่อยทราบเพราะพระสูตรนี้หลุดมาพระสูตรเดียวทั้งพระไตรปิฎก นะ อยู่ในเรื่องของบุคคลสี่จำพวกมีอยู่ในโลก แล้วแบ่งสังโยชน์10เป็น3กลุ่ม ในสังโยชน์10ที่เป็น3กลุ่มเนี่ย ก็คือก้อน5เบื้องต่ำแล้วก้อน5เบื้องสูงถูกแบ่งเป็น2ข้อ การที่เราละนันทิ การที่เราทำลายภวตัณหา ทำลายอารมณ์ ทำลายความเพลินในอารมณ์ เนี่ย3ก้อนเนี้ย เป็นการทำลายสังโยชน์เบื้องสูง การทำลายความเพลินในอารมณ์เนี่ยพระองค์เรียกว่าเป็นการทำลายอุปติ การอุบัติขึ้นในภพ หรือการเพลินในภพ นะซึ่งจะต้องทำให้ความเพลินเนี่ยสั้นลง สั้นลงเรื่อยๆตรงนี้เรียกสังโยชน์ตัวนี้ว่าอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ เป็นหนึ่งในสังโยชน์เบื้องสูง ที่พระองค์ยุบจาก5ตัวมาเหลือ2ตัว ยุบจากรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา มาเหลือ อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิกับภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิย่อมาเหลือ2ตัว การที่เราหลุดไปคิดเนี่ย นะได้ความคิดหรือได้อารมณ์ขึ้นมาเนี่ย อารมณ์เนี่ย คือธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณ อารมณะอารมณังอารมณ์ มีสี่ธาตุ รูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุเป็นอารมณ์ เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ นะ สี่ธาตุเป็นอารมณ์ ดังนั้นการที่วิญญาณไปรับรู้ธาตุใดธาตุหนึ่ง มันรู้ได้ทีละธาตุนะ การที่มันไปตั้งในธาตุใดธาตุหนึ่ง นั่นเรียกว่าภพ นะ ที่พระองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้อานนท์ กัมมังเขตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห กรรมคือผืนนาวิญญาณคือพืช ตัณหาคือยางในพืช อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง อวิชชาคือความไม่รู้ นีวรนานังแปลว่าเครื่องกั้น สัตตานังแปลว่าผู้ยึดติด ตัณหาคือความอยากสัญโยชนานังแปลว่าเครื่องผูก ความไม่รู้เป็นเครื่องกั้น นะของสัตว์ของผู้ยึดติดมีตัณหาเป็นเครื่องผูกนี่แปลตรงตัวแบบสุคตวินิโยเลย แล้วธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ พระองค์บอกอานนท์ กามาภโวเกิดขึ้นกามาภพก็เกิดขึ้นด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ตัดเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนมัชฌิมายะธาตุยาธาตุปานกลางธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งอยู่วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชนะเมล็ดพืช ไปตั้ง รูปภพ ก็เกิดขึ้น นะ บอกรูปภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหละ จากนั้นตรัสรอบที่สามเหมือนเดิม กัมมังเขตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโหอวิชานีวละนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง นะปณีตายะธาตุยาปณีตะปณีตังคือปราณีต ธาตุปราณีตวิญญาณไปตั้งอยู่ นะ อรูปภพเกิดขึ้น เอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติ นะ ก็คือ ภพเนี่ย นะ ภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็เลยบอกอานนท์ รูปอรูปภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ก็พูดอย่างเงี้ย3เที่ยว3รอบ แล้วก็เปลี่ยนแค่ ธาตุเลวธาตุปานกลางธาตุประณีตที่เหลือพยัญชนะเดียวกันหมด นี่คือความเกิดขึ้นแห่งภพ ดังนั้นอารมณ์ รูปธาตุรูปเป็นอารมณ์เวทนาเป็นอารมณ์สัญญาเป็นอารมณ์สังขารเป็นอารมณ์ เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ นะ วิญญาณไปตั้งวิญญาณไปตั้งวิญญาณไปตั้งธาตุใดธาตุหนึ่ง วิญญาณตั้งตรงไหนรู้ตรงนั้นวิญญาณไปตั้งเวทนาเราก็รู้เวทนาขึ้นมาว่าตอนนี้เป็นสุขเป็นทุกข์หรือเฉยๆวิญญาณไปตั้งในสัญญาก็รู้ว่าอ๋อตอนนี้กำลังคิดเรื่องอดีต มันตั้งได้ทีละธาตุ นะ เวลามันไปธาตุอื่น วิญญาณที่ตั้งในธาตุนั้นต้องดับไปก่อน แล้ววิญญาณถึงจะไปตั้งอาศัยในธาตุอื่นต่อ ซึ่งก่อนจะเกิดวิญญาณต้องเกิดมโนก่อน สัตตานังต้องจับยึดมโนมโน มีอาการเหมือนสุริเย แสงที่พุ่งไปในอากาศ พุ่งไปกระทบฉาก กระทบเสร็จ เกิดรัศมีของแสง นั่นคืออาการของการรู้แจ้งเรียกว่าวิญญาณดังนั้นวิญญาณมีเพราะใจ ที่ มีการกระทำคือการโน้มไปสู่อารมณ์ นะอาการนี้มีในใจของทุกคน ถ้าเราเข้าไปดูเข้าไปเฝ้าดูดีๆเข้าไปตรวจ แต่ในขณะที่เราคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพลินๆนั่นคืออุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิถ้าละได้แล้ว มันจะเข้ามาถึงจุด ที่ ตั้งอาศัย นะ จุดแรกที่วิญญาณไปตั้ง จุดแรกที่มีการรับรู้อารมณ์ <coughs> นั่นคือการได้มาซึ่งภพ เรียกว่าภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ภวะแปลว่าภพ ปฏิลาภาหรือปฏิลาภิกานิแปลว่าการได้มา สัญโยชนานิแปลว่าเครื่องผูกภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก ได้ภพแล้วก็เพลินในภพ ดังนั้นเมื่อละนันทิละนันทิมาเรื่อยๆก็มาถึงภพ ถ้าละภพได้ ก็เข้าถึงอรหัตผล แต่ถ้าละ อุปติได้ละช่วงนี้ได้คือได้อันตราปรินิพพายีจะเป็นผู้ปรินิพพานในระหว่าง กายยังไม่แตกทำลายยังไม่ได้อริยบุคคลขั้นใด แต่จะได้ตอนกายแตก พอกายแตกปุ๊บนิสัยที่เราละนันทิเนี่ยมันติดตัวเราไป พอเราไปเกาะมโนดวงใหม่มโนกำลังโน้มไปสู่ภพใหม่เนี่ยมันจะสามารถ ตัดหรือละนันทิได้ต่อแล้วจากนั้นเนี่ยจะปรินิพพาน อันนี้ก็เป็นกลุ่มของ อริยบุคคลอีกแบบหนึ่งที่พระองค์บอกว่ามีอยู่ในโลก4แบบ ใน4แบบเนี่ยบุคคลแรกก็คือสกทาคามีบุคคลที่2คืออุทังโสโตอกนิฏฐคามีบุคคลที่3คืออันตราปรินิพพายีบุคคลที่4คืออรหันต์ โดยแบ่งสังโยชน์เป็น3กลุ่มนี้ ดังนั้นจึงบอกว่าทุกขณะที่มีการละนันทิเนี่ยเราได้การทำลายสังโยชน์เบื้องสูง เหตุผลนี้จะไม่ค่อยมีคนทราบ เพราะว่าจะต้องทราบพระสูตรนี้ และจะต้องเข้าใจในเนื้อหาของพระสูตรนี้ เพราะพระสูตรนี้เนี่ยเนื้อหาค่อนข้างลึกก็คือแบ่งสังโยชน์10เหลือ3ก้อน5เบื้องต่ำจัดเป็นข้อที่1ก้อน5เบื้องสูง ลดเหลือ2ข้อ นะ ใน2ข้อนี้คือการได้ภพและการเพลินในภพ ส่วนการจะได้ภพเนี่ยมันก็รวมภวตัณหาเข้าไปด้วย แต่นั้นภวตัณหาเนี่ยถ้าละได้ก็คืออรหันต์เหมือนกัน ในภวตัณหาเนี่ยมันคือช่วงที่เราเนี่ยอยากไปคิดโน้มจะไปคิดแค่นั้นเองจังหวะนิดเดียว เป็นจังหวะของการที่แสงพุ่งเข้าหาฉาก ซึ่งเป็นระยะที่สั้นมาก และระยะนี้พระองค์เรียกว่าเป็นสัมภเวสี นะ โดยดูจากพระสูตรไหนพระสูตรเรื่องของ อาหารสี่ อาหารสี่พระองค์บอกเลยว่าช่วงจังหวะเนี่ยตัวอาหารสี่เนี่ยอนุเคราะห์ทั้งสัมภเวสีสัตว์และภูตสัตว์ ในความเป็นสัตว์เนี่ยแบ่งเป็นสัตว์ผู้แสวงหาภพกับสัตว์ที่ได้ภพแล้ว สัตว์ที่ได้ภพแล้วก็คือแสงเนี่ยพุ่งชนฉากเรียบร้อยแล้ว เกิดรัศมีวิญญาณตั้งแล้วเนี่ยอันเนี้ยได้ความเป็น ได้ความเป็นคือภูตะภูตังภูตังแปลว่าความเป็น ได้อัตภาพ นะ ในธาตุนั้นๆแล้วจะเป็นธาตุเลวหรือธาตุดีก็ตาม เรียกว่าภูตสัตว์ สัตว์ผู้ได้ความเป็นหรือสัตว์ผู้ได้ความเป็นภูตะ ความเป็นภูตสัตว์ แต่ถ้ายังไม่ได้ภูตสัตว์เนี่ยเรียกสัมภเวสีสัตว์กำลังโน้มเข้าไปหาภูตะ นะ โน้มเข้าไปหาธาตุ ธาตุความเป็นตรงนี้ ระหว่างเนี้ยสัมภเวสีดังนั้น ถามว่าเราจะเห็นสัมภเวสีไหมไม่เห็นหรอก จังหวะนี้เร็วมากอยู่ในใจของพวกเราทุกคน พวกเราทุกคนเป็นสัมภเวสีกันตลอดเวลาเลยนะ แสวงหาภพตลอดเดี๋ยวอยากไปคิดนั่นคิดนี่ทุกครั้งที่อยากไปคิดเนี่ยนั่นคือสัมภเวสี เพราะความเป็นสัตตานังเนี่ยเป็นตั้งแต่เกาะมโนดวงแรกแล้ว ขณะที่เราเกาะมโนดวงแรกเนี่ยแล้วมโนมีอาการโน้มไปเหมือนสุริเยแสงแห่งดวงอาทิตย์พุ่งเข้าหาฉากเนี่ยช่วงเนี้ย ยังไม่ได้ความเป็น ก็คือสัมภเวสี และพระองค์บอกว่าอาหารสี่เนี่ย อนุเคราะห์ทั้งสัมภเวสีสัตว์และภูตสัตว์ อาหารสี่คืออาหารคือคำข้าวกับพลีการอาหารอาหารคือผัสสะอาหารคือมโนสัญเจตนา อาหารคือวิญญาณวิญญาณอาหาร ในส่วนอาหารคือวิญญาณก็ต้องเริ่มตั้งแต่ก่อนเป็นวิญญาณเป็นวิญญาณและวิญญาณเจริญงอกงามไพบูลย์ต่อไป พูดในกลุ่มของวิญญาณ ในกลุ่มของวิญญาณต้องเริ่มจากมโนเหตุเกิดของวิญญาณความเป็นวิญญาณ และการเจริญงอกงามไพบูลย์ของวิญญาณ ในส่วนการเจริญงอกงามไพบูลย์ของวิญญาณเนี่ยนั่นคือจิตเกิด จิตเกิดทีหลังวิญญาณวิญญาณเกิดมาแล้ว4ระดับ แล้วจิตค่อยเกิด นะ วิญญาณเกิดมาแล้ว4ระดับคืออะไรคือ วิญญาณอุปาโท วิญญาณฐิติวิญญาณอภินิพพติวิญญาณปาตุภาโว4ระดับ แค่แสงบางๆเนี่ยพระองค์เห็นความหนาถึง4ระดับ จาก4ระดับแล้วเนี่ยนะ เท่ากับวิญญาณ ปาตุภาโวคือได้ที่ตั้งวิญญาณได้ที่ตั้งแล้วนะ ต้องใช้อุปมาคือตัวเมล็ดพืชเมล็ดพืชได้ที่ตั้งแล้ว เมื่อเมล็ดพืชได้ที่ตั้งเมล็ดพืชเตรียมได้ความเป็นเตรียมงอก นะเตรียมงอก ระหว่างที่เมล็ดพืชได้ที่ตั้งแล้วเมล็ดพืชจะได้ความเป็น ขณะเนี้ยปฐมังจิตตังอุปนังจิตเกิด นะ จิตจึงเกิดระหว่างวิญญาณ ปาตุภาโวกับวิญญาณปาตุภูตัง นะจิตเกิด ดังนั้นจิตเป็นของเกิดจิตไม่ใช่อมตะจิตไม่ตายไม่มี นะพระองค์จึง เน้นย้ำว่าจิตตังภาเวยังสังคตะเมจังสังคตะเมตังจิตนี้เป็นสังคตะ สังคตะคือเป็นธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ ดังนั้นจิตอมตะไม่มีจิตจึงเกิดตายอยู่ตลอดเวลา นะเกิดดับตลอดเวลา ดังนั้นถ้านักปฏิบัติเนี่ยเข้าใจ การเกิดขึ้นของจิตมโนวิญญาณ จะเข้าใจเลย แล้วจะรู้ว่าผู้เวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่จิต ผู้เวียนว่ายตายเกิดคือสัตตานัง เป็นผู้ที่เข้ามามีความพอใจในสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนหรือวิญญาณ จิตมโนวิญญาณเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ ชีวิตจริงๆก็คือสัตตานังนี่แหละ ขณะที่ถูกเรียกว่าสัตตานังคือเป็นผู้หลงยึดในขันธ์ทั้งห้า จึงเรียกว่าเป็นผู้ยึดติด หรือสัตตะหรือสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานัง การยึดติดคือมีฉันทะราคะนันทิตัณหา ในขันธ์ทั้งห้านั่นเอง ฉันทะความพอใจ ราคะคือพอใจอย่างยิ่ง นันทิคือความเพลินตัณหาคือความอยากในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ผู้เนี้ย ขณะที่มีความพอใจในขันธ์ห้าเนี่ยเรียกผู้ยึดติดหรือสัตตานัง แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาหมดความพอใจในขันธ์ทั้งห้าแล้วเนี่ย จะเรียกเขาว่าผู้ยึดติดไม่ได้เพราะเขาหมดความยึดติดแล้วจะเรียกเขาว่าอะไรก็คือ ผู้รู้ในการหลุดพ้น เมื่อเขาเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเขาแล้วเขาปล่อยวางได้ เขาสลัดคืนขันธ์ห้าได้ นะ เขามี ยถาภูตญาณทัศนะ การเห็นตามความเป็นจริง เมื่อเห็นตามความเป็นจริงเนี่ยเห็นไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือ เขาย่อมเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย พอเกิดความเบื่อ ต่อไปเกิดอะไรไหนตอบสิ เวลาเบื่อแล้วจะเกิดอะไร วิราคะถูกต้อง คือความจางคลาย ถ้าเราเกิดนิพพิทาแล้ว เราจะเกิดวิราคะ คือความจางคลาย เมื่อเกิดความจางคลายแล้วจะเกิดอะไรไหนตอบสิ เราคลายความพอใจในสิ่งนี้แล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ฮะ อะไรนะถูกโวสักคะ เยี่ยมมากนะ เกิดโวสักคะแปลว่าสลัดคืนหรือสละทิ้งสละลงแล้วแต่สำนวนการแปลก็คือขว้างทิ้งอ่ะไม่เอาละ ใช่ไหม เราถืออยู่เนี่ยก้อนเหล็กแดงเนี่ยใครจะถือล่ะเห็นโทษใช่ไหมพอเห็นโทษปุ๊บคลายความพอใจไหม คลายความพอใจ สลัดคืนทิ้ง ทิ้งโวสักคะทิ้งนั่นคือ ปล่อยวางพอทิ้งคืออะไรหลุดพ้นไหม หลุด วิมุตติหลุดพ้น หลุดจากสิ่งที่เคยยึดหลุดละ นะ หลุดพ้น หลุดพ้นเนี่ยคือวิมุตติ จากวิมุตติหลุดพ้นแล้วมีอะไรต่อไหนใครได้เก่ง เป็นอะไรต่อไป แล้ว อะไรนะ เดี๋ยว วิราโคยังไม่ใช่ยังไม่ถึง วิมุตติแล้วจะเกิดอะไรต่อไปนะ วิมุตติญาณทัศนะถูกต้อง เมื่อหลุดพ้นแล้วจะมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ผู้ที่ หลุดพ้นนั่นแหละจะรู้ตัวว่าฉันหลุดพ้นแล้ว นะ วิมุตติต่อด้วยวิมุตติญาณทัศนะรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว เมื่อหลุดพ้นแล้วเนี่ย วิมุตติญาณทัศนะเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ต่อไปเกิดอะไรใครได้เก่งมาก ฮะ ไม่มีกิจที่กระทำก็ถูกนะแต่ เป็นคำที่เชื่อมกันเลย จะได้สัมผัสอะไร เอาใบให้นิดนึง เป็นสิ่งที่ทุกคนที่ถึงแล้วได้สัมผัสสิ่งเดียวกันคือ ฮะ วิมุตติรสเยี่ยมมาก นะ เห็นไหม วิมุตติหลุดนะ แล้วได้วิมุตติญาณทัศนะรู้ว่าหลุด แล้วได้สัมผัสวิมุตติรสถูกต้องไหม เนี่ย ซึ่งเป็นรสเดียวกันพระอรหันต์ทั้งหลายรวมถึงพระองค์เนี่ย เมื่อไปถึงที่นั่นแล้วเนี่ย ได้สัมผัสรสเดียวกันคือวิมุตติรส เมื่อได้วิมุตติรสแล้วเนี่ยสิ่งที่มีผลต่อขันธ์ห้า สิ่งที่เคยยึดมั่นในขันธ์ห้า ย่อมเป็นยังไง นั่นคือสภาพของอะไร ฮะ ก็กุมารกุมารีนี่แหละเป็นคนที่ทำตรงนี้แหละ เรียกว่าอะไร ตรงนี้ นะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงตถายะนังยังไม่ถึง ตรงนี้พระองค์ใช้คำว่านิพพานังคือดับเย็น นะ ก็คือดับเย็นสนิท นะ เพราะนั้นได้รับรสชาติของวิมุตตินั่นคือความที่เราดับเย็นในการที่เคยยึดขันธ์ห้าถูกต้องไหม ขันธ์ห้าที่เคยยึดจบละ ดับเย็นสนิท นะ เมื่อดับเย็นสนิทนิพพานัง ควรจะเพลินไหม ควรจะเพลินไหม ไม่ ดังนั้นพระอรหันต์ทั้งหลายจึง ละนันทิในนิพพาน นะ เพราะนั้นนันทิก็ ขึ้นมาอีกนะพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย นะจะไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานโดยนิพพานโดยความเป็นนิพพานนิพพานว่าของเราและไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน นั้นพอนิพพานดับเย็นใช่ไหม ท่านก็ไม่เพลินในนิพพาน นะ นันทิในนิพพาน ทำลายนันทิในนิพพานไม่เพลินในนิพพาน ไม่เพลินในนิพพานต่อด้วยอะไร เมื่อเราไม่เพลินในนิพพานเท่ากับเรา อะไร อะไรนะ แววแวว วิราโคเยี่ยมมากนะ นั่นคือวิราโคคือคลายความพอใจในนิพพานวิราโคจางคลายจางคลายไป นะ วิราโคจึงเป็นยอดของสังคตะและอสังคตะ ซึ่งท่านพูดต่อจาก การที่ ไม่มีนันทิในนิพพาน ดังนั้นเมื่อวิราโค ใครล่ะเป็นคนวิราโคอ้าวตอบคำตอบสุดท้าย ฮะ สุดท้ายละตัวสุดท้ายละอันนี้ ตัวสุดท้าย เพราะมันต้องมีคนวิราโควิราโคมันเป็นอาการของผู้ที่วิราโคถูกต้องไหม ก็เมื่อกี้ตอบไปแล้วนั่นนะ ฮะ อะไรนะ ก็เมื่อกี้ก็ตอบตถายตนังไง นะ เนี่ยแหละมาถึงตถายตนังละ นะ นั้นตถายตนังเนี่ย ก็คือ เป็นผู้ที่รู้ นะ ในลักษณะที่วิราโคแล้ว นะ ตถายตนังเนี่ยจะเป็นนัยยะที่ตรงข้ามกับ สลายตนะหรืออายตนะ ในฝั่งสังคตะเนี่ยเราใช้อายตนะเป็นตัวที่รู้ใช่ไหม แต่ในฝั่งของอสังคตะเนี่ยเราใช้ตถายตนัง ดังนั้นตถายตนังรู้ทุกเรื่อง